ไหนบางละมุงไหนไหน
บางละมุง
นี่นี่ นี่เหรอ
ไอ้เหรอ
เรียบแบบ
มันมีร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบพร้อมยาไอยี่สิบเอ็ดปี
แล้วก็ท่านผู้จัดการ เราก็กวาดล้างตอนแรกชุดแรกเนี่ยที่ชลบุรีกับระยอง เราก็จะแถลงข่าวเป็นช่วงๆไปนะครับ
คือเราของกลางนะของกลางจับกุมครับ
ลองสำลิด
แล้วคันนี้อ่ะอันนี้ใคร
อันนี้ของไอ้ศิลาบ้านบึงบ้านบึงลาก๊อฟเสพ ไปถึงผู้ค้ารายย่อยเนี่ยในยุคต่างๆเนี่ยผมผมเชื่อว่าถ้าเรามีการ
ผมมีกรันผมไม่ไม่มีกรัน
อ๋ออ้าวไม่ถามวันนี้ทำคุณเองไงทำคุณเองไม่ถาม
เคยติดคุกป่ะ
แล้วที่บ้านล่างมีใครบ้างที่บ้านล่างมีใครนอกจากเองมีใครขายอย่างนี้ไหม
เช้าพาพากันล็อกตัว
อะไรถ้าบก
วอทบที่หนองลีป่ะอ๋อหนองลีเก้า เรียนเรียนหนังสืออยู่ป่ะเรียนเรียนที่ไหน
แบบที่แบบไหน
ใช่